สวัสดีค่ะ เรามากินอาหารเช้ากัน วันนี้มีแกงเห็ด เห็ดรสมาก อ่าเอามาให้ แช่ตู้แช่แข็งไว้ แล้วก็เอามาแกง เห็ดปวกจ้ายั่วๆรสมาก อืมหวาน ไว้แสบคาฝือ วิโหลดแห้ง นี่นะเห็ดปวกไม่หญิง นะ อืมรส คนป่า ปลาอีหยังบุ ปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลาร้าสับ รส เมื่อเช้าฉันทำน้ำเต้าหู้ ล้มเหลวเป็นอย่างมากเลย น้ำเต้าหู้ฉันไหม้ก้นฉันลืมคนมัวแต่รดน้ำดอกไม้ ไหม้ก้นจ้า ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเป็นอย่างมาก รสมาก โอ้แกงเห็ดคือรสมาก แกงเห็ดเป็นดาวมากจ้ะ อันนี้เห็ดอีหยังเห็ดเขาไข่บ่ เลิศ อืม อืม เลิศเลิศจ้ะ แบบแห้ง รสดี โอ้ฉันคันแมงวัน อร่อยมาก แซ่บเบอร์ไปแล้วค่ะ อ่ะ ให้ดู รสมากแกงเห็ดฉัน รสเลเวอร์วัน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย